สวัสดีครับผมชื่อชุติพลเรียนตันนุรักษ์ครับอยู่ห้อง412เลขที่4ครับวันนี้ผมมาพูดเรื่องบทนำครับเคมีเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตครับ อันแรกนะครับก็คือแรงในโมเลกุลครับจะมีพันธะไอออนิกพันธะโควาเลนต์แล้วก็พันธะโลหะครับ แล้วก็แรงระหว่างโมเลกุลจะมีพันธะไฮโดรเจนแล้วก็แรงแวนเดอร์วาลส์ครับ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นสารอินทรีย์ครับคือน้ำครับอันแรกน้ำครับจะเป็นความสามารถของน้ำก็คือเป็นตัวทำละลายที่ดีครับแล้วก็ มีความร้อนจำเพาะสูงครับก็คือสามารถรักษาอุณหภูมิได้อุณหภูมิจึงเปลี่ยนยากครับแล้วก็ความร้อนแฝงก็คือจะเปลี่ยนสถานะยากครับก็จะเป็นของเหลวอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็จะมีแรง adhesion กับ cohesion ครับ adhesion คือน้ำกับอย่างอื่นส่วน cohesion คือน้ำกับน้ำครับแล้วก็ต่อไปจะเป็น แร่ธาตุครับก็จะมีของพืชก่อนครับพืช micronutrient ครับจะมี CHONP Mg Ca แล้วก็ S ครับ อันต่อไปก็จะเป็นของสัตว์ครับ ก็มีระบบประสาทระบบประสาทก็คือNa แล้วก็ K ครับแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อครับจะมี กล้ามเนื้อนี่จะมี CAKMG แล้วก็ระบบกระดูกและฟันจะมี CAPMG ครับแล้วก็ อันต่อไปก็จะเป็นสารอินทรีย์ครับ คืออันแรกก็เป็นโปรตีนครับจะมีธาตุคือ CHONP S M A แล้วก็ Fe ครับโมโนเมอร์คือกรดอะมิโนโพลิเมอร์คือโพลีเปปไทด์พันธะก็คือเปปไทด์ครับอันต่อไปคือ คาร์โบไฮเดรตครับธาตุ CHO โมโนเมอร์คือโมโนแซคคาไรด์โพลิเมอร์คือโพลีแซคคาไรด์พันธะไกลโคซิดิกครับแล้วก็ ลิปิดก็คือ CHO โมโนเมอร์คือไตรกลีเซอไรด์พันธะเอสเตอร์ครับวิตามินคือ CHO โมโนเมอร์คือ ADEK แล้วก็ BC ครับ แล้วก็อันต่อไปจะเป็น กรดนิวคลีอิกครับ CHONP โมโนเมอร์คือโมโนเมอร์คือนิวคลีโอไทด์โพลิเมอร์คือโพลี นิวคลีโอไทด์พันธะคือฟอสโฟไดเอสเตอร์ครับขอบคุณครับ